แดกปับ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 
อัดอยู่นะเนี่ย
มาลิตโปนี่มาลิตโป
นอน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 ไป
อะไรจะพอนี่
ยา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 
ไป ไปเปลี่ยนเป็นธนูดิไปเปลี่ยนเป็นธนูดิ
ลาลาลา
นอนไปเปลี่ยนเป็นธนูดิเดี๋ยว
มาลิตโปนี่มาลิตโปนี่ ยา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  ยายายา
นอนเปลี่ยนเป็นธนูดิมาแล้วแล้วก็มาไฟธนูกันแล้วพี่จะแล้วพี่จะ
ลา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 โอ้
เอาเร็วๆนอนโอ้
ลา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 โอ้ ลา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  ลาลาลา เออ
นี่ยืนยืนอยู่นิ่งๆหน่อยครับยืนอยู่นิ่ง
ไปตายแป๊บ
เกลียนว่ะ
ๆอ้าว แล้วตอนนี้ เอ้ยมามาเป็นเฮฟวี่มา มาสู้บนเวทีดิ พี่พี่ถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะดูว่าใครจะชนะ
เอาจริงเอ
ศึกศึกศึกเออศึกมวยไทย เว จี เอ็ม กับตูนซ่า
Going on so on so on ลองมัวลองมัวลองมัวมาหวีแขนแขน
มาบนเวทีมาบนเวที
แขนเว้ย
มาบนเวทีใครเอาว่าชกก่อนแพ้ชกก่อนแพ้
หวี
ไหน
ไปตรงนู้น
ยี่ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
ไปไปเสาอีกครั้งนึงเร็วๆ
แป๊บนึงแป๊บนึงสาม
เอาวะนะวะนะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุดก่อนหยุดก่อน
เต้นแป๊บ เต้นแป๊บ
แป๊บหนึ่ง
นนท์กลับมาแล้ว
เร็วๆมาเร็วมาเร็วเฮ้ย
นนท์
แป๊บนึงดิ
นนท์อ๋อนนท์คิดว่าถ้านนท์ใส่อันนี้แล้วมันโกงใช่ไหมนนท์เลยเปลี่ยนเป็นธรรมดา
อืมแน่นอน ต้องเปลี่ยนเป็นธรรมดา
และ และรายการก็ยังถ่ายต่อไป
ถ่ายต่อไป มันต้องเอาให้เหมือนจริงดิ
เฮ้ยอย่าจะถือลูกทองเฮ้ยผมอยู่ผมผมถ่ายอยู่นะเฮ้ย
นี่
เออเฮ้ยอะไรโอ้
เกิดหมด
เร็วๆค่ะมาต่อยกันเร็วๆ
เอ้เมื่อกี้ผมผมติดไม่เอาผมต่อยขี้ติดกันสามครั้งอะครับ
จริงเด็
รอนนท์อะเออรอนนท์อะ
เลยคางเลยมา
เร็วๆมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วครับมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นนตายนนตายด้วยท่าเป่ายิงฉุบ
มาเร็วครับมามาเร็วมาต่อยกันเร็วๆเอาต่อยกันดีๆ
ตีนอะไรอ่ะ
โอ้ใส่นวม
เฮ้ย
หุย แขนแขน
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งเริ่ม
หุย ไปเลย
อย่าเพิ่งเริ่ม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเว้ย
เดี๋ยว
อะไรต่อ
เดี๋ยวผมเป็นคนบอกสาม
แขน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 
สองหนึ่งไฟ
แขนแขนมาต่อยต่อย
เมื่อไหร่จะไป
โอ้โหชู เฮ้ยโกงเล่นทีเบิร์ด
ไอ้กูกู
โอ้ยแม่โก ว้าว การเกียนเป็นชีวิตจิตใจ
มามาเห็นหน้า
เฮ้ย นาย
มา มาเห็นหน้าคนแพ้หน่อยมามาเห็นหน้าว่าคนชนะหน่อยครับ โอ้ว้าว
เวทันคนชนะ
โอ้เจ้าล็อก
มันดักนะอย่างกินเกียนด้วย
อย่างล็อก มาล็อกมาล็อกชาวล็อก พี่โอ้มาแล้วครับศึกว่าศึกไพโลกับว่ากับเฮฟวี่ นะครับ
แบบไม่โกง ไม่ไล่แม่งแล้วออกละ
การเกียน
เฮ้ย
กรรมการอยู่ไหนวะ
ผมอยู่เนี่ยผมอยู่ตรงเนี้ยผมผมเฝ้าดูคุณอยู่ครับ
มามามาไฟกัน นายอยู่ไหนอะ
ไม่เกิด
อ่ะไม่เกิดเว้ย หรือว่า
เขาเกิดมาแล้วครับเขาเป็นไพโลครับ
เฮ้ยเฮ้ย
มาเร็วไปไปบนเวทีมาบนเวที มาบนเวทีมาใช้ขวานกับหมัดเร็วๆ เฮ้ย
เออว่ะทำไมพี่แทนไม่เปิดอ่ะ
อ่ะลืม
อืมแล้วอ้าวคุณนนท์เขาเป็นไพโลเหมือนกันนะมาศึกขวานกันเหรอ
เล่นปูแดด ปั๊บปั๊บ
<laughs>
อยู่ไหนวะ
อะไร แม่ผิดแล้วหนูว่าปิดหน้าต่าง
นนก็ปิดหน้าต่าง
บานเดียว
เออนนอุตส่าห์เสี่ยงตายไปปิดบานที่มีตุ๊กแกเกาะนะ
ตุ๊กแกเกาะ
โคตรเสี่ยงตายอ่ะ
เอาแล้วครับ
มันอาจจะกัด
เอาแล้วครับศึกศึกขวานครับศึกขวานศึกขวาน
ว่ามันไก่ โอ๊ยลื่นบูแดดพับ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 
<laughs> เอาขวานใช้ขวาน
ยา หัวเจ้าเทียนเจ้าข้าพ่อข้า
โอ้ย
ท่าในตำนาน โนเลือนเหลือสิบสี่ ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายเฮ้ยหวัดดีเป็น เออ หลังขึ้นเต่า
พลัง พลังคือเต่านะครับมามาว่ามาดูหน้าผู้ชนะนะครับ อยู่อยู่นี่นะครับนี่ครับ หน้าหน้าผู้ชนะ
เล่นแต่ ปับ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 
หันหน้าน่ะว้าวอย่างเมฆ
เออ
นี่เขาก็ทำทำการฆ่าบอสนะครับ
กลายเป็น กลายเป็นโทนี่ซะ ทำไมไม่เป็นวะ
อันนี้ตะพอ
โอ้โหสงสัยจะคิดเอง
อันนี้ตะพอ
จ้า
หลังครับเอ๊ะนอนครับหลังหลังนอนนอน
ฮะอะไรเหรอครับ
หลัง
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพลังขึ้นเตา ลูกศิษย์ไอ้นี่เว้ยลูกศิษย์โงกุล
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะใช้วงบอลเกงกีแล้วไม่ไหวแล้ว
มาแล้วนะครับ
เอ้ย บอลเกงกีลูกขวานะคุณเคยรู้จักไหม
ไม่เคยเจอครับ
มาดูละบอสวะ
อยู่ไหนครับ นี่ครับ เมื่อกี้ผมไปดูโรเบเกอร์มาครับ เมื่อกี้ผมไปดูโรเบเกอร์มาครับ แบบเพลงโคตรอย่างนี้ครับ
จะจะพูดระด้าเหรอครับ
เออเฮ้ย
เฮ้ยนนท์หายตัว
มาลิตโพนีมาลิตโพนี
อ้าวหาย อ้าว อ้าวมันหายไปไหนแล้ววะอ๋อนั่น
อ้าวค้างเหรอเพื่อน
เอาที่ไหนวะ
อย่าเพิ่งพ่นอย่าเพิ่งพ่น
เอาละ
โน
บุกแล้ว
โน
ตัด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  เอาละครับแล้วผมจะลอง
ไปไหนวะ
แล้วผมจะเป็นคนโอ้คนมาดูกันบ้างนะครับ
โน
นี่ครับผมเอาว่าว่าผมจะมาดูการสู้ของเขาครับ
โน
มาดูมาดูมาดู
โซดา
อย่าฟันนะครับผมเป็นตากล้องครับผมเป็นตากล้องผมเป็นตากล้องผมแค่มาดูครับ ครับมาดูครับ
แค่มาดู ไม่ได้มายิง
โอเคมาดู ผมไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ผมแค่มาดู ว้า รู้สึกว่าคุณที่จะอ้วนพุ่งคุยนะครับ
พุ่งพุ้ยเลยเหรอ
เออรู้สึกว่าก้นจะดำนะครับ มามาดูดิครับนนท์
ครับไหนครับค่อนข้างจะดำไหนวะ ไหนอะ
เอาเอาตูมเป็นสปายอะ เฮ้ยมาดูก้นเขาดีกว่าดำดำปิดปี
ไหนวะ ไหน
เราจะพาเขาขึ้นศพแบบ
ไหนอะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ผมว่าผมจะพาเขาเข้าฐานครับ เข้าฐาน
อ้าว
เข้าฐาน
บายบายขอให้ไปดี
ไปเข้าฐาน เข้าฐาน
ขอแสดงความเสียใจอ่ะ เออต้องเต้นเพลงนี้ ชอมเบเอเอแล้วเมื่อไหร่จะเกิด
ดิ้ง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  ดิ้ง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 
What the fuck เซเซเหรอเซเซเซมีเลเซอร์ด้วย
ดิ้ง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  เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งอ้ายพวกออกกำลังกายหน่อยกินกินเยอะ
วิ่ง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 
กินเยอะนะเราอะ
วิ่งดิเอวิ่ง
I'm not even winded.
อ้าวแล้วไม่มาด้วยกันเหรอ
ตีแม่งเลยอ๋อ ลูกค่ะ ลูกจ้าฉันรักเธอ มันเกี่ยวอะไรด้วยวะ
เอะเอะพี่ต่อ ไปตายครับ
ฮะ เออนะ
อ้าวบ๊ายบาย
อืมตัวนี้เขาจะอยู่แต่ที่ฐาน อ๋อ เออ เนาะ ถ้ามีเสียงนะขอโทษด้วยนะคะ <laughs> ตูนเป็นไรครับตูนครับ
พี่ตูนวูบ
ตูนครับเป็นไรครับ วันนี้ว่าว่าว่าเราจะว่าจะมาดูข้างล่างกันนะครับ
เฮ้ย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 ตัวอะไรวะเฮ้ยนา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 ยอ้าวเมินเฉยเลย
มาแล้ว อ้าว
ยิงเลย
<laughs>
เมินเหรอเมิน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  เฮชอ
โอ้โห ตีตีลังกากับหลังนะครับ
โอ้โอ้โห
นี่นี่ก็คือหน้าหน้าแมวน้ำนะครับนี่นี่นี่
ทำไมหน้าดำอย่างไรครับ
จดจำหน้าบอสเอาไว้นะครับนี่นี่บอสนี่บอสรู้สึกขี้กากนะครับ
ไม่หิวอ่ะ ทำไมถ้าคุณตายมันแปลกๆโอ้โหโอ้โห แตบแตบแตบ
แต่แต่ ดูหลังครับระวังหลัง
แม่ อะอะเฮือ
<laughs>
เอ้แทนเอ้ยแม่แม่แม่
ไปเล่นมั่งดีกว่า
แม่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 นนมีอะไรจะบอกให้ เหตุเกิดตอนไหนก็ไม่รู้ <coughs> พี่สองเขาส่งเวฟมาให้พี่แทน
อ๋อ
<laughs> แล้วปรากฏพอพอพี่แทนเข้าไปเป็นผีหน้าขาวๆออกมาแล้วก็ลง
อย่า
<laughs> แล้ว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 พี่แทนก็ <laughs> แล้วก็ทำอย่างเงี้ยแล้วแล้วแล้วก็ถอดหูฟังอ่ะแล้วแล้วนนท์ก็งงแล้วมองหน้าจอ จอ
<laughs> แล้วเรา
เจอผี
แล้วเราก็จะมาดูคุณตูนแล้วกันนะครับ ว่าเขาทำอะไรอยู่คุณตูนนะครับ
Let's going down เฮ้ยนะครับ
นนท์พี่ว่างแล้วเดี๋ยววาดให้เอาไหม
อ่า
ว่าอะไรเหรอ
ที่ไหน
ว่าอะไรเหรอ
ตูน
เปล่าเปล่าที่ไหนที่ไหน
ต่อพี่ต่อพี่ตูนอยู่ไหนวะ พี่ตูนอยู่ไหน
ถามกูกูจะไม่รู้เหรอฮะ
พี่ตูนอยู่ไหนวะ เอ้าไปเต้นอะไรตรงนั้นนะ ตูน
ไปไปดิ
ตูน ไปเต้นอะไรตรงนั้น
ไปด้วยกัน วิ่งวิ่งวิ่งมาออกกำลังกาย เหตุเกิดแล้วมาตอนตีสี่อ่ะอ่ะนี้ก็ทำอะไรกันป่องป่อง เราจะมาตามติดชีวิตตูนกันนะครับ
ตูน
<coughs> เอาตูนหาย
ตูน
โอ้โหอย่า โอ้โห
เป็นเวรเป็นกรรมของคนหน้าตาดี
ตูนนะผมแค่มาเป็นตากล้องยิงผมทำไมอะฮะ
พี่ตูนพี่ตูนพี่ตูน
แล้วมึงอะยิงกูมา
โอ้โหมึงยิงกูเกือบตายนะครับ
พี่ตูนพี่ตูนพี่ตูน
แล้วตอนนี้มึงย้ายมาตอนแรกมึงยิงกูปะ
เออขอโทษครับ
อยู่ในฐานก่อน อยู่อยู่อยู่ติดกระจกดิพี่ตูนพี่ตูนอยู่ติดกระจกอ่ะเอาเอ้ย
เอาแล้วครับ
อะไรวะเนี่ย
เอาแล้วครับ
มาลิเตอร์โพนี่มาลิเตอร์โพ
มาลิตาโพนี่ ตะโพนี่เกินไปไหม
โคตรโพนี่อ่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสปายดีกว่าเพราะว่ามันจะเป็น
ตากล้องที่ดี
การ ว่าการถ่ายทำอย่างโคตรลำบากเลยครับ
โคตรลำบากเลยใช่ไหมครับเฮ้ย
ใช่ครับ
พี่ต่อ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 มานี่หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนนท์ให้ดูอะไรพี่ต่อ
อะไรเหรอ
มาในฐานดิมาในฐาน
มาแล้วมาแล้ว
มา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  มันมีอะไรจะให้ดูเร็ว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 อ่ะ
<laughs>
เพื่อคนหน้าตาดีอ่ะ
ก็หน้าตาก็คนมันหน้าตาดีอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้าพี่ต่อยังไม่ตายเหรอ
ตายอะ
อะหรือว่า
มันละตะโพนี่ มันละตะโพนี่มันละตะ
มันลิตเติ้ลโพนี่นั่นไงฉันเลยตัวแดงๆ
<laughs> แล้วเราก็จะมาถ่ายทำกันกันนะครับ
Hello Hello What's up guy
มาดู กันนะครับ เฮลโลนะครับโอ้เต้นด้วยนะ
Hello Hello Hello
นี่
Hello Hello
คุณครับ คุณครับ มันมันทำยังไงอ่ะตัวอย่างนั้นอะอย่างงี้เหรอตัวดู นอนดูดินอนดูอย่างงี้เหรอ นี่เหรอ มันทำยังไงวะ
ไอ้จริงๆโคตร
ทำได้ไงวะ
ที่ไหน
ง่ายเลยเว้ย
ทำได้ไงอ่ะ
เฮ้ยตูนว่าคุณลองทำดิ
แองหา
ว่าคุณลองทำดิตูน
ไม่ ลืมแล้วมันทำไงวะ
เอา
ทำได้ไง
กดกดสี่แล้ว แล้วก็แล้วก็เอาหัวขึ้นอ่ะ <laughs> โอ้โหอะไรวะ
ดูขา ดูขา โอ้หน่อย
เอ้ยนอน นอนลองลองทำแบบนี้ดิ แบบเนี้ย แต่ปกติใช่ไหม ไหนตูนครับลอง ลองแล้วลองแบบยืนแล้วแล้วก็เอาหัวขึ้นขึ้นไปบนหัวแล้วก็เดินเดียบ
มันต้องอันนี้อ๋อแล้วพี่ รับรองว่าน้องไม่อดเอาละครับพี่ รับรองไม่เป็นตาจบ
อันนี้ อันนี้ฮากว่าครับ
เอาละพี่ มาสู้กัน โอ้เออใครใครใครจิ้มวะ โน โอ้โหหวัดดีนี่นี่พี่ต่อนี่ว่ะอ่ะอ่ะ เฮ้ย นี่พี่ต่อนี่ว่ะ หรือว่า
ฮะ อะไรอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
อะไร
ใครตัวจริงอะ
อะไร
ไปตายแป๊บ
อะไรวะ <laughs> ตูนง่ายง่ายง่ายๆหรอกคน
ไปแป๊บก่อน
<laughs> ง่ายๆหรอกคนตูน
นี่ใครวะเนี่ยเอ้ย โอ้โหไม่ถือปืนด้วย กำมืออะไรเนี่ยโอ้พี่ต่อนี่ไร้สาระกำมือทำไมอะ กำ
คุณเป็นใครครับ
พูดอะไรไกลอะ
เอา เอาอะไรวะ
หลับเลย
โดน อ๋อเจเนลิเกอร์
เอ้ยเดลิงเกอร์นี่หว่า
นี่คุณเป็นใครครับสวัสดีครับ เอาคุณคุณเอาจะหนีไปไหนเอามาก่อน
นนท์หมดยังตาหนึ่ง
เฮ้ยเป็นคุณเป็น spy ดิคุณเป็น spy การ์ตูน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 เดี๋ยวเดี๋ยวให้นนท์งงเดี๋ยวให้นนท์งง
นะ ตาหนึ่งจบแล้วบอกไง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนนท์จะบอกว่าตาหนึ่งจบ
มาละ
นี่คุณก็แปลงเป็นสปาย
นนท์มานี่ นนท์ มานี่ดินนท์แล้วนนท์ใส่แว่นอยู่ไหมเนี่ย อันนี้นนท์ใส่แว่นอยู่ไหม
แต่แว่นอะไร
ใส่แว่นไอ แว่นแว่นของ โอ้แว่นที่จับผิด spy อะ
ต้นใส่แมวน้ำอ่ะ ใช่แต่แมวน้ำ
ใครโอ้ใครตัวจริง
คนนี้อ่ะ
<laughs>
อ้าว นี่ตัวปลอมเหรอ แล้วบอกตัวจริง
แล้วใครตัวจริง
อะไรวะ เลือกกดเดนลิงเกอร์ทัน
ฆ่าน้องกูฆ่าน้องกู
เราอยู่นี่เราเราอยู่นี่อยู่นี่ เราอยู่นี่
เอาละครับมาถ่ายทำกัน
อ่ะ อ้าวนั่นเรานี่หว่าอ้าวโทษทีโทษทีเราเราไม่ฆ่าตัวตายหรอกนะ
<laughs>
อ่ะและเดินตามเรามาทำไม สงสัยจะคิดไปเอง เงียบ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  จะไปถามบอสก่อนบอสบอสบอสมันตัวจริงอะ
ว่าตัวจริงวะ
อะไรครับเฮ้ยนนท์หวัดดี มานอนใจไดลิงเกอร์ดีกว่าเฮ้ยหวัดดีคนกลางชาแนล ทำไมควันนายจิบจิบ
ฟันนายเหมือนกันเหมือนนาย
เอนจิเนียร์ไปสูบบุหรี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
ฮะ
มึงไปสูบบุหรี่เมื่อไหร่เอนจิเนียร์
อะ ไอ้กินเดียวเป็นสูบบุหรี่ที่แก้ม คนไหนตัวจริง
อ๋อเออ เอายัง นายสูบบุหรี่ตอนไหนล่ะ
แต่ยังคิดถึงเธอรัก
ฮะฉันขอลองสักกิน ฉันขอลองสะกิดนายหน่อยนะ
เฮ้ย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  อะ
เฮ้ยนายเป็นไรอะนาย
ตื้อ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 
ตอนนี้ก่อนแป๊บ
แฟบ แฟบแฟบ
หรือว่า
แฟบ คู่เกย์คู่เกย์สปายนน คู่เกย์คู่เกย์สปาย คู่เกย์สปาย คู่เกย์อ้าวอ้าวคู่เกย์กูหาย คู่เกย์สปายหาย คุณต้นคุณแปลงมันผมดิ แล้วเรามาให้นนท์จับจับผิดพลาดต่อนนท์ไปฐานก่อนไปฐานก่อน
ไปถามไป
ลงสวัสดี
<coughs> ไปฐานก่อนไป
คุณอยู่ไหนอะ
ต้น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 เอาไหมผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
สอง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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยอย่าเอ้ยต่อต่อต่อมามาตรงนี้มันดูนั่ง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 มา
นั่ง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 
มันจะอ่ะมามาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตัว อ่ะคุณ
ไหนวะ
ผมเป็นตัวอะไรโอเคเป็นตัวนี้เหรอ
ปอมผมผมปอมคุณ
นี่ผมเป็นตัวนี้
อยู่ไหนวะ
มันไม่เนียนเลยนะไว้ต่อ
ไม่เนียนเพราะว่าหน้ากากคุณเป็นอันนั้นไง หน้ากากคุณมันเป็นอันนั้นที่คุณปลอมโห
ไป
เออป่ะ โลย
เออหนอนไปได้
เฮ้ยขอ
ผม
แล้ว
ฉันขอ
กำลังขุดเหมืองอยู่
ฉันขอดูปืนให้หน่อยสินาย ทำไมปืนนายมันเหมือนเราจังเลยอ่ะ
เฮ้ยนั่นใครอ่ะทำไมมีพี่ต่อสองคนวะ
อืมก็ อ้วน
อะใครน่ะ
คนนี้พี่ต่อหรือเปล่าวะ
อะ
<coughs> พี่ต่อแน่ๆเลยเราต้องลองเล็งหัวเขาก่อน
ตูน
โอ้โหยิงไม่โดนนี่หว่า ต้องต้องไปฟันใกล้ๆซะละ คนไหนวะเนี่ย
นอนพี่หันนอนทำอะไร
โอ้โหโอ้โหแฟบแฟบมัน มันมาก ย่อย่อย่อ
อ่ะย่อ เห็นยัง
อะ อะหรือว่า
เฮ้ยฆ่าอะไรฆ่าเพื่อนฉันจะว่าฉันจะฆ่านาย กูว่าแม่งเดลิเกอร์เฉยเลยโอ้ยเอ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ
แข็ง
มันตายมันตายวะแล้วสินะ ขอไว้อะไรอ้าว <laughs> ไว้อะไร ไว้อะไรฉันขอไว้อะไรให้นายนะสปาย
สปาย
ฉันขอไว้อะไรให้นายนะสปาย
สปา ย ไว้อะไรถ้าไว้อะไร เอ้ยคือว่าแล้วเชียวว่ามันต้องใช้เดลิเกอร์
เออ สงสัยจะคิดไปเอง เอ๊ะ แปะ อืม เอ้ มาดูนนกัน แฟบ
ไข่วะนะ ไข่แฟบอยู่เฮ้ยนายสวัสดีขอแฟบด้วย
โอ้โห
พุตตา พุตตา พุตตา
นี่คือ spy ตัวปลอมสินะแกหลอกฉันไม่ได้หรอก
อะ
เอาใช้เดลิเกอร์เอามึงมึงไม่มึงไม่ได้ใช้เดลิเกอร์เหรอ
หรือจะไม่ยุ่ง
เอา
กดไม่ทันว่างั้น
กดไม่ทันเหมือนกัน โอ้ดูท่าตาย
ไม่ได้กด
ดูท่าตายดินนท์ดูมาดูท่าตายดิก่อนนนท์
นะถ้าตาย ไม่เห็นมีเลย
อย่างเฟี้ยวอ่ะ
ใครเรียก medic วะ medic ทีมนี้ไม่มีซะหน่อย เฮ้ยอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะไปเป็น medic แป๊บ
ไปตูมไปไปปอเป็น medic ไปตูมไป ถุยคนละเรื่อง
ชีวิตก็เหมือนละครละกรตะกอนที่ฟังในความจำไหน อ้าว อ้าวทีมนี้มี medic แล้วเหรอ
ใช่วะ
เออยังมีอยู่นี่หว่าโทษที
ไปนนท์ไอ้ตูมไปไปเป็น spy ไป
อ้าว ไม่มี medic อีกแก อะไรวะเนี่ยมี medic อีก ทีมนี้มันจะอะไรวะเนี่ยโอ้สงสัยจะคิดไปเอง
เฮ้ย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 
ตาย ตาย โอ้โหอย่างห่า ชาลาเอชารา
เอนายเป็ดพะโล้โกดเอดี พี่ต่อพี่ต่อพี่ต่อ
ฮะจ้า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 
Come here come here over here come here
Come here
ดูคิน
come here come here come here come here
อ่ะอ่ะพี่ตูนพี่ตูนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะอ่ะอ่ะพี่ตูนมานี่เร็ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาแป๊บนึง
โอ้
ไหนวะไหนตัวลงไปดิ
แค แครี่แครี่อ่ะ
โอ้
ฟูฟูโต
เป็นไรตูนวูบเหรอ
อ้าว แย่งซีนไปเฉยเลย
<laughs> นี่ตีสุดเท่
I never really was on your side.
เออเมื่อกี้มัน
ไปแล้ว เอาน้ำแป๊บนึงอ่ะ
ดูดูตึกก่อน <coughs> ดูตึกอันแสนสวย
ตัดตันแป๊บ
เฮ้ยนั่นใครอะเปีย
แบก
เอ้ย
แบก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 
แบกแบก แบก แบก ตูนวูบ วูบวูบเหรอตูนจัง แบบ ตูนดูหัวคุณอะตอนตายยังล็อกได้อยู่เลยอะ <coughs> มาแข่งชาเลนลิงเกอร์มา <coughs> มารักษาตัว เออที่นี่ที่ไหน เฮ้ยหวัดดีพวก
ที่พวก
นี่นะเป็นใคร
นายนั่นแหละเป็นใครอ่ะ
ฉันเป็นคนที่ผ่านมานะ
เด็กเล่นมา
อืมนี่ชื่อฉันไม่ได้ไม่ใช่เหรอนาย
เฮ้ยนี่ชื่อฉันไม่ใช่เหรอนาย
เอ อ ลืมเปิดนาฬิกา
จะเปิดใจลิงเกอร์เหรอ
No ลืมเปิดนาฬิกา
อืมนะอืม จะเปิดจริงเหรอเนี่ย
อืม ตูน
ปับปับฮะ
ผมเล่นแบบซีนแบบว่าเหมือนเดิมทุกอย่างดูดิ แล้วตามหนังสปายสปายมันจะไม่ให้
ไหน มันอยู่ไหนอะ
นี่นั่นนายอ่ะ นั่นนายนั่นใครวะ สปาย เชี่ย อุ้ยนี่ใครวะนี่ใครวะนี่ใครวะ นี่ใครวะเมื่อกี้แวบแวบแทงเลยจิกจิกจิก ขอไว้อะไรให้นายด้วยนะ ตาเหลือกเลยสินะ สงสัยจะคิดไปเองเดินดีกว่าเดินเล่น นอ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  ตูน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  ตูนหลุดอีกแล้วแล้วตูนหลุดอีกแล้วแล้ว เฮ้ยนั่นใครเล่นน่ะ ใครเล่นวะใครเล่นเนี่ยใครเล่นใครเล่นนี่ใครเล่นนี่ใครเล่น นี่ใครเล่นเนี่ย มีใครเล่นครับ สวัสดีครับผมได้อยู่คนเดียวอีกแล้วครับฮะ เออลืม ลืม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  เอานี่เราอัดอยู่นี่วะนี่วะไม่รู้เหมือนกันสิ เดี๋ยวจะจะจะ จบครับ บาย